สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องดูเพลินเดินไปกับเราช่วงดูเพลินเดินชิลนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมด้าก็นำคุณผู้ชมนะคะ มาในย่านในเขตพระนครนะคะ ย่านเสาชิงช้านะคะ แต่ว่าคือย่านเนี้ยเป็นย่านที่มีวัดวาอารามนะคะ พระอารามหลวงคือวัดสุทัศน์เทพวราราม แล้วก็มีเทวสถานนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวด้าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ลัดเลาะไปไหนกัน เดี๋ยวพร้อมแล้วไปกับด้าเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ จากทางด้านหน้าวัดสุทัศน์นะคะ บริเวณเสาชิงช้านะคะ เราเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยวซ้ายนะคะ เราเดินเลี้ยวซ้ายมาไม่ไกลจากวัดเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราก็จะข้ามฝั่งไปตรงข้ามนะคะ เป็นซอยสุชานะคะ เราเดินเข้ามาเรื่อยๆในซอยสุชานะคะคุณผู้ชม น้องจ๋าตรงนี้เขาเรียกอะไรตลาดตอกหม้อไหมเปิดเปิดทุกวันไหมคะ จันทร์ถึงศุกร์เวลากี่โมงบ้าง
เปิดตั้งแต่ตั้งร้านตั้งแต่ตีสามตีสี่
เช้า อ๋อตีสามถึงบ่ายๆใช่ไหมคะ
เป็นตลาด ถึงประมาณเที่ยงก็เริ่มเก็บ
ขอบคุณค่ะ มาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชมด้าพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดตรอกหม้อนะคะ ตลาดนี้นะคะเป็นตลาดที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ บริเวณ เสาชิงช้านะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นแหล่งจับจ่ายใช้สอยนะคะ เป็น ตลาดตอนเช้านะคะ เปิดตั้งแต่เวลาตีสามนะคะ อุดมไปด้วยอาหารการกินนะคะ ผักผลไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ตีสามจนถึงประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ มีทั้งอาหารสดนะคะ อาหารสำเร็จรูปนะคะ ทุกสิ่งอย่างนะคะสำหรับ ประชาชนในย่านนี้นะคะคุณผู้ ทั้งของสดของแห้งนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะที่ด้ามาเนี่ยอาจจะ เลทไปสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าตลาดเขาก็ยังคงขายกันอยู่นะคะ ผู้คนก็ยังคงจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ เรื่อยๆนะคะ ผลไม้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ยังสามารถที่จะซื้อหานะคะ อาหารการกินต่างๆนะคะ เข้าไปเพื่อจะไปถวายพระที่วัดก็ได้นะคะ เรียกว่ามาที่นี่นะคะ ได้หลายอย่างเลยค่ะ ตลาดนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ต้นซอยนะคะ ไปสุดทะลุอีกซอยด้านหนึ่งเลยนะคะ ก็จะมีเป็นเสื้อผ้านะคะ ของรับประทานมีหลากหลายขนมนะคะ ผลไม้ ดอกไม้ ขนมหวาน ถ้าทางด้านนี้นะคะ ขวามือนะคะ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ ยาวไปจรดทางด้านนู้นเลยนะคะ บรรยากาศภายในตลาดนะคะ ก็จะมีความคึกคักนะคะ ผลไม้ โอ้ สาลี่น่าทานมากเลยนะคะ คุณผู้ชม ทิชชู่ของใช้ในบ้านนะคะ สะดวกสบายสำหรับ เอ่อ คนในย่านนี้นะคะ อันนี้โลเท่าไหร่คะป้า มะยงชิดอะค่ะ
มะยงชิดร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ แล้วอย่างเป็นช่อล่ะคะป้า
เหมือนกันเลือกเหมือนกันเลือกกันเลย อันนี้
มา มาจากไหนคะ
จ้ามาจากปราจีนลูกหวานจ้า
มา ปราจีนนะคะหวานใช่ไหมคะ ทุเรียนก็มีนะคะ เปิดกันตั้งแต่ตีสามเลยทีเดียวนะคะ เช้ามากค่ะ ไม่มีอ่ะ <laughs> วันนี้ไม่ทันปาท่องโก๋นะคะ เก็บไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินวนไปอีกรอบนึงนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณที่เขาขายเป็นพวกเสื้อผ้าด้วยนะคะ อันนี้โลละเท่าไหร่คะพี่
สองห้า
โลละสองร้อยห้าสิบหรอ
หวานมาก
อันนี้มันกี่โลคะ
โลกว่าโลกว่า
อ๋อโลกว่าเหรอคะ เอาราดข้าวนะคะ
ใส่ถ้วยหรือว่าใส่กล่องคะพี่
ใส่กล่องจ้ะ
ตักข้าวให้เขากล่องนึงแม่
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ปลาหมึกค่ะ
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ อุ้ย โทษค่ะ ร้านนั้นอะไรเป็นหมูกรอบเหรอคะ
ไม่ไม่สามชั้นลูก
อ๋อสำคัญ
ข้าวเยอะไหมลูกพอไหม
ได้อีกหน่อยได้ค่ะ ได้
ได้ไหม
จ้ะ
ปลาหมึก
อันนี้กับสามชั้น เดินไปเดินมาก็เริ่มจะหิวนะคะ ก็เลยจะแวะซื้ออาหารนะคะ มาไปนั่งทานนะคะ เลือกไม่ถูกอีก อันไหนก็ได้ล้อเล่น
อันไหนมันไม่แตก
<laughs> สาลี่ขายไงคะพี่ สาลี่ขายยังไงคะ
อันนี้ลูกละร้อยยี่สิบจ้ะ
<laughs> เป็นค่ะ เกาหลีเหรอ <laughs> อ๋อ ส่วนใหญ่ตลาดนี้ผลไม้ก็ราคาก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะคะ แต่ว่าก็ซื้อได้จับต้องได้นะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านผักนะคะ อยู่หัวมุมนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะคะ จะมีเป็น อ่า ไม่ใช่มีแต่ของกินของใช้อย่างเดียวนะคะ ก็จะมีเป็นพวกเสื้อผ้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใครจะรู้คะคุณผู้ชมว่า มาแถวย่านเสาชิงช้าแล้ว จะมาตลาดแล้วมีของกินของใช้ให้เราเดินเล่นเยอะขนาดนี้นะคะ อาหารบางอย่างนะคะ ขนมบางอย่างเนี่ย ก็ อาจจะไม่ได้มีตามตลาดทั่วไปนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ข้าวแช่นะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าญี่ปุ่นนะคะ เสื้อผ้านี่ดูดี ดูน่าซื้อ ของใช้นี่น่าซื้อ น่าใช้นะคะ เป็นแบบว่ามาตลาดนี้ก็คือได้แบบครบเลยนะคะคุณผู้ชม เครื่องสำอางนะคะก็มีนะคะ ตุ๊กตากระเป๋านะคะ ทุกสิ่งอย่างค่ะ อาหารบางอย่างนะคะ อย่างปลาทูต้มเค็มอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาก็จะขายอยู่ในย่านเนี้ย ย่านแบบ เอ่อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ ที่เขามาเดินกันนะคะ เครื่องประดับก็มีนะคะ อุปกรณ์ของใช้ในบ้าน เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ จะหลดมาอีกฝั่งซอยหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะสามารถทะลุออกไปที่รถไฟฟ้าได้นะคะคุณผู้ชม แวะซื้อขนมจีบนะคะ น่าทานนะคะ ขอบคุณนะคะ หวีอันนี้อันเท่าไหร่เหรอคะ
ครับผม
หวีอันเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบครับ
ของใช้ในบ้านฝักบัวนู่นนี่นะคะ สะดวกมาก เครื่องประดับ ขนมจากต่างประเทศนะคะ ชีส ชีสฮอกไกโด เดี๋ยวลองซื้อชีสฮอกไกโดดีกว่า อันนี้อร่อยไหมคะ
ไหนครับพี่
อันนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นชีสร้อยเปอร์เซ็นต์ของฮอกไกโด
อืม เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับพี่
เอาสี่อันค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงนี้ไหม
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ปลาทูต้มเค็มนะคะ ร้านนี้ ใครชอบของหาทานยากนะคะ ทำยากนิดหน่อย โอ้ ร้านนี้ อุปกรณ์ความสวยงามนะคะ เครื่องสำอาง เกี๊ยวซ่าขายไงคะ
กล่องเล็กสี่สิบห้าจ้า
เอากล่องหนึ่งค่ะ ไส้อะไรคะ
มีไส้หมูไส้เดียวครับ
ดีค่ะพี่ ร้อนๆเลยเนาะ
เอาร้อนเนาะเดี๋ยวผมส่ง
จ้ะ ได้ได้ อันนี้ก็ได้จ้ะ
อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้แป๊บหนึ่งพอดีติดออเดอร์
จ้ะ อ๋อ ขายดี
พอดีเขาโทรเขาโทรมาสั่งไปขายครับพี่ เอาไปขายต่อ
เกี๊ยวซ่านะคะ ขายดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็เลยลองชิมนะคะ เดี๋ยวติดใจต้องมาซื้ออีก <laughs> ร้านเสื้อผ้าญี่ปุ่นนะคะ มูจิยูนิโคล ขาหมูหม้อใหญ่นะคะ
ค่ะ
เอานี้กล่องนึงนะคะจะไปถวายพระทำวัดเช้าแล้วก็ขนมขายไงคะ
ค่ะ อันนี้หนมต้มถุงละยี่สิบค่ะหนมมันยี่สิบค่ะทุกอย่างยี่สิบจ้ะคนสวย
เอา เอาหนมกล้วยก็ได้จ้ะ
ค่ะกี่กล่องคะ
กล่องหนึ่งแล้วก็หนมชั้นกล่องหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ ถ้วยหนึ่ง
จ้ะ แล้วก็เอาอันนี้ถุงหนึ่งแยกต่างหากไปทานเอง
ได้ค่ะ ต้มทานเองเนาะ
จ้าอันนี้เท่าไหร่คะป้าค่ะ ไปใส่บาตร
คนสวยนี่มันเป็นมะพร้าวสดนะคนสวยต้องทานใช
ได้ต้องรีบทานใช่ไหมคะ
่
ได้ค่ะ
อันนี้แยกให้น้อง
ขอบคุณค่ะ เราก็ได้ของนะคะประมาณนึงค่ะเดี๋ยวเราจะ เข้าไปที่วัดนะคะเนี่ยซื้อของไปจะไปถวายพระค่ะ
ยี่สิบบาท
อัญชันเหรอคะพี่
อัญชันน้ำผึ้งมะนาว
จ้ะ เอาสองขวดค่ะ
ตอนเอามาอีกขวดหนึ่งได้ค่ะ
แวะซื้อน้ำหน่อยนะคะเอาไปถวายพระแล้วก็เอาไปไว้ดื่มเองด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เดินวนกลับมานะคะจนมาถึง เอ่อทางออกแล้วนะคะ จากทางทางที่เราจะเลี้ยวออกเนี่ยนะคะทางด้านซ้ายของตลาดนะคะจะมีเป็นเอ่อของสดผักสดนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากเต้าหู้อะไรต่างๆนะคะกุ้งหอยปูปลาสารพัดที่จะมีนะคะเยอะค่ะ เป็นความสะดวกสบายของคนที่อยู่ในย่านนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นไงคะคุณผู้ชมได้พาคุณผู้ชมไปเดินตลาดตรอกหม้อนะคะเป็นยังไงคะบรรยากาศวุ่นวายดีไหมคะแต่ก็น่าสนุกดีนะคะวิถีชีวิตของคนไทยเดี๋ยววันนี้นะคะยังมีที่ไปลัดเลาะอีกนะคะเดี๋ยวด้าจะพาคุณผู้ชมไปไหนเดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะได้พาคุณคุณนะคะเข้าไปทำบุญกันในวัดใช่ไหมคะ เสร็จจากในวัดเราเดินข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามนะคะ เราเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าเทวสถานนะคะ เทวสถานบทพราหมณ์นะคะ ข้างในก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่หลายองค์ด้วยกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวด้าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปลัดเลาะกันต่อค่ะ ที่บ้านขนมปังขิง ร้านกาแฟน่ารักน่ารักบ้านเก่าแก่ ไปกันค่ะ เดินไปอีกนิดเดียวเองค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดินมาไม่ไกลเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเดินมาจากเทวสถานนิดเดียวเองนะคะ แล้วเราก็มาหยุดอยู่ที่หน้าร้านบ้านขนมปังขิงเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเรือนไม้นะคะ อายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปหาขนมหวานๆทานน้ำเย็นๆกันนะคะ จะได้ชื่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ สองท่านค่ะ มีโต๊ะไหมเอ่ย ไม่ได้จองเนาะจ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวสักครู่นะ
ค่ะ
ขอขอแนะนำเป็นเซตนี้นะคะ จะได้เป็นตัวข้าวเหนียวมะม่วงขนมไทย
ค่ะ
แล้วก็จะได้ชามะนาวด้วยหนึ่งจานตัวนี้ลูกค้าก็ได้ด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็นเซต อ๋อเป็น
อ่า เป็นเซตใช่ค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวพี่ขอดู มี มีอยู่สอง มีสองเซตใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีลูกค้ามาสองท่านใช่ไหมคะ
ใช่ ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ทางร้านก็จะมีมุมน่ารักน่ารักสำหรับเตรียมส่งน้ำพระนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ตอนนี้เนี่ยด้าก็เข้ามาในร้านขนมปังขิงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวด้าจะพาขึ้นไปที่ชั้นบนนะคะ ว่าเราจะได้นั่งที่ห้องไหนกันนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ขึ้นบันไดมานะคะ เราก็จะเจอมุม corner แรกนะคะ ที่จะเป็นที่นั่งนะคะ ก็บรรยากาศสบายๆนะคะ เหมือนเป็นชานต้อนรับแขกในสมัยก่อนนะคะ ด้านในเนี่ย ก็จะมีพัดลมนะคะ ไว้บริการหลายตัวเลยนะคะ จากโถงชานต้อนรับด้านซ้ายมือเราเดินขึ้นบันไดมานะคะ ก็จะเจอกับอีกมุมหนึ่งนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นห้องเล็กๆนะคะ มาห้องนี้ก็สามารถนั่งเล่นนั่งทานอาหารนั่งทานขนมในนี้ได้นะคะ ใน area นี้นะคะ คุณผู้ชมจะเป็น area ที่เป็นที่นั่งทานนะคะ รวมกันหลายๆโต๊ะนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องรับรองอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องทั้งหมดในร้านเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด ห้องนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณของลูกค้าที่จะมาในแต่ละวันเนี่ยมากน้อยยังไงนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการจัดสรรที่นั่งให้เหมาะสมนะคะ บางห้องก็จะมีเป็นห้องแอร์ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้าเข้ามานะคะ ด้านในห้องที่เป็น area เป็นโต๊ะนั่งที่จะสามารถนั่งได้นะคะ สี่ถึงห้า โต๊ะนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของด้านะคะ ก็จะเป็นห้อง ห้อง private อีกห้องหนึ่งนะคะ ที่ดูสวยงาม รู้สึกสบายนั่งได้รีแลกซ์นะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็ห้องนี้ก็มี อ่า ลูกค้าจองไว้นะคะ วันนี้นะคะก็มากันไม่กี่ท่านนะคะ ในส่วนของขนมนะคะ ด้าก็เลยสั่งเป็นเซตที่แบบสามารถทานได้ แล้วก็ไม่ต้องถือกลับไปนะคะ มีขนมอยู่แปด แปดคำนะคะ ก็หน้าตาสวยงามวิจิตรบรรจงน่ารับประทานมากนะคะ ทางร้านนะคะ เขาก็เข้าใจลูกค้ามากเลยนะคะ ว่า อ่า จะถ่ายภาพให้สวยนะคะ เขาก็จัดเตรียมบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ เป็น dry ice นะคะ ร้อนๆอย่างนี้นะคะ ได้เครื่องดื่มเย็นๆ ขนมไทยอร่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งชิลแบบ ร่มรื่นชื่นมื่นใจ ฟังเพลงร่วมสมัยนะคะ เขาก็ทางร้านเขาก็มีบริการให้เช่าชุดไทยถ่ายภาพด้วยนะคะ แล้วก็ เปิดเพลงนี่คือแบบเพลง เพลงย้อนยุคเพลงร่วมสมัยนะคะ ฟังไปเพลินๆ นั่งเพลินๆ ชิลๆกันไปนะคะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะ ด้าวคิดว่าคุณผู้ชมนะคะ คงจะอิ่มเอมใจได้บุญนะคะ เดินตลาดมาเที่ยวดื่มด่ำกับบรรยากาศบ้านขนมปังขิงนะคะ ถ้ายังไงคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องดูเพลินเดินไปกับเรา ช่วงดูเพลินเดินชิล by ดาด้าวาชีนะคะ วันนี้นะคะ ด้าก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะคุณผู้ชม บ๊ายบาย